เค้กตัวนี้นะคะจะเป็นเค้กใบเตยลาวามะพร้าวอ่อน นี่ น่าทานไหม เหมือนเค้กที่ขายตามคาเฟ่แพงๆเลยนะ แต่จริงๆแล้วมันทำไม่ยาก แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ต้องมีพื้นฐานทางด้านเบเกอรี่อยู่นิดหน่อยนะคะ พอดีกบร่วมสนุกกับทางกะทิอัมพวา ก็เลยเขียนสูตรใหม่ขึ้นมานะคะ โดยเค้กตัวนี้จะแบ่งเป็นสามส่วนนะ เป็นเนื้อเค้กจะเป็นชิฟฟ่อน จะได้ถูกปากคนไทย นุ่มๆนิดนึง สองคือลาวาซอสนะคะ ลาวากบใช้มะพร้าวอ่อนเนาะ แล้วก็ตัวเกรสเนี่ยจะเป็นเกรสกะทิ งงอะสิ โดยใช้ตัวกะทิอัมพวาเป็นตัวเชื่อมต่อทั้งสามส่วนเข้าด้วยกันนะ ชิฟฟ่อนหลักๆนะคะ ทำไม่ยากเลย แต่ภาชนะทุกอย่างต้องสะอาด เพราะถ้าสมมุติมีคราบไขมันปุ๊บเนี่ยไข่ขาวจะตีไม่ขึ้น พอไข่ขาวตีไม่ขึ้นมันคือจบนะ เริ่มต้นเนี่ยกบก็จะบัดปั่นใบเตยนะคะ หั่นเป็นท่อนๆ ใส่น้ำปั่นให้ละเอียด กรองแต่น้ำออกมา พักไว้ เสร็จแล้วก็จะร่อนแป้งสามตัว อ่า แป้งสองตัวคือแป้งเค้กกับแป้งข้าวโพดนะคะ เสร็จแล้วก็เติมอีกสองส่วนคือผงฟูกับเกลือ ลงไปร่อนเข้ากัน ร่อนสามครั้งนะ แป้งจะกระจายตัว แล้วก็ผสมเข้าด้วยกัน เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำใบเตยกะทินะคะ แล้วก็น้ำมันลงไป น้ำมัน แนะนำให้เป็นน้ำมันที่ไม่ค่อยมีกลิ่นแรง เช่นน้ำมันรำข้าว น้ำมันข้าวโพด หรืออะไรพวกนี้ที่ไม่กลิ่นแรง ใส่เข้าไปนะคะ คนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ไปแยกไข่ขาวไข่แดงนะ ไข่ขาวเนี่ยให้ใส่ในโถตีเลยนะคะ โถต้องสะอาดและแห้ง ไข่แดงแยกออกมา อย่าให้มีไข่แดงตกไปในไข่ขาวเลยนะ อันนี้สำคัญเหมือนกัน มันจะตีไม่ขึ้น เสร็จแล้วไข่แดงตีใส่เข้าไปในส่วนผสมของแป้ง จืดๆ กบหยดสีเขียวแอปเปิลลงไปสองหยด เพราะต้องการสีนะคะ ให้มันสวยแบบนี้นะ จะได้ถ่ายรูปสวยๆ คนให้เข้ากันพักไว้ ระหว่างนั้นเราก็ให้เปิดเครื่องตี ตีไข่ขาวเนี่ย พอมันขึ้นฟองหยาบๆ จะเป็นฟองใหญ่ๆนะ ขึ้นมาหยาบๆ เติม cream of tartar ลงไปนะคะ ตีต่อเร่งความเร็วสูงสุด ตีต่อแล้วก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลลงไป ตีจนมันขึ้นเงา เห็นเลยว่ามันขึ้นเงานะคะ แล้วก็พอเราเอาพายางแปะเนี่ย เขาสามารถตั้งยอดได้ อันนั้นถือว่าใช้ได้แล้ว แต่ไม่ต้องแข็งมากก็ได้นะ แค่ยกขึ้นมาตั้งได้สักพักหนึ่งก็โอเคแล้ว หยุดเครื่อง เอาตักพยางนะ ตักมาสักทัพพีหนึ่ง ผสมไปในส่วนผสมแป้ง ตะล่อมด้วยการเอาพยางนะปาดจากก้นขึ้นมาตลบหน้า ตลบไปตลบมา พอเริ่มเข้ากันแล้ว เททั้งหมดกลับไปในโถเมอแรงของเรา คนวิธีเดียวกัน ปาดจากก้นตลบขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนเข้ากัน ทีนี้ก็เอาไปอบ เนื่องด้วยกบใช้พิมพ์แบบเก่านะ ช่างเก่าๆ ใช้อุปกรณ์เก่าๆ กบก็เลยทาเนยรอบๆพิมพ์นะคะ ใส่เค้กไปเกือบเต็ม เหลือลงมาสักนิดหน่อย เผื่อให้เค้กฟองตัวฟูตัวนะ แล้วเราก็วางลงบนถาด ถาดกบเป็นถาด เตาอบกบเป็นเตาอบแบบใช้แก๊ส เพราะฉะนั้นกบเอาน้ำรองไว้ก้นถาดด้วย กัน ก้นเค้กอะ ก้นพิมพ์อะไหม้ อย่าลืมนะคะ เวลาเราอบขนมเนี่ย พอใส่ลงไปแล้วเนี่ย ก้นเค้กตรงก้นพิมพ์เนี่ย มันคือหน้า เพราะฉะนั้นแล้วเขาให้ความสำคัญกับตัวนี้เยอะๆนิดนึง อบไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ยี่สิบห้า นาที ทุกครั้งพอเริ่มปั่นให้วอร์มเตาอบเลยนะ พอเรียบร้อยปุ๊บ ระหว่างนั้นเราก็ไปทำตัวซอส ซอสจะประกอบด้วย นี่มะพร้าวอ่อน เฉาะแยกน้ำ แล้วก็ขูดใช้กระต่ายมือรู้จักไหมที่เป็นงิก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  ขูดออกมาชิ้นสวยๆ เอามาแต่งหน้าแบบนี้ ชิ้นที่เป็นเล็กๆ เอามาซอยเป็นเสี้ยวเล็กๆ เดี๋ยวเราใส่ไปในซอสนะคะ ตั้งน้ำต้ม เอ่อ ตั้งน้ำอย่าเพิ่งต้ม ใส่น้ำมะพร้าวอ่อนประมาณหนึ่งถ้วย กะทิอัมพวา นะ อ่า น้ำตาลใส่ช้อนโต๊ะเดียว นมข้นหวานช้อนโต๊ะเดียว เกลือเล็กน้อย แล้วก็แป้งข้าวโพด คนทุกอย่างให้เข้ากัน จนไม่เห็นเม็ดแล้วถึงจะตั้งไฟอ่อน ตั้งไฟอ่อนคนจน อ่า เขามีลักษณะหนืดข้นขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้ ปิดไฟพักไว้ให้เย็น พอเย็นแล้วเนี่ยเขาจะเหนียวขึ้นอีกนิดนึงนะ อย่าข้นมากตอนที่มันยังร้อนอยู่ เพราะถ้าข้นมากเวลาเย็นแล้วมันจะเป็นก้อนนะ มันจะผ่าแล้วมันจะไม่ลงมาเป็นลาวา อ่า ตัวเกรส ตัวเกรสเนี่ยกบก็ใช้กะทิเหมือนกันนะคะ กะทิน้ำมะพร้าวนะ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ เอาเข้าไมโครเวฟ สามสิบวิ พาสเจอไรซ์นิดนึง เพราะเราไม่ต้องการให้กะทิแตกมัน พาสเจอไรซ์นิดนึง แล้วเอาน้ำตาลไอซิ่งเนี่ยลงไป คน คน คนเลย คนให้น้ำตาลเนี่ยมันเริ่มข้นแล้ว แล้วก็เอาช้อนเนี่ยหยอดด้านข้าง เป็น squirt มันจะหยดเป็นหยดน้ำอย่างนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย นะ สวยนะ แล้วก็ถือว่าเสร็จนะคะ เนื่องด้วยของทุกอย่างเราเป็นของสดเนาะ มันจะเก็บได้ไม่นาน ปกติกบเก็บในตู้เย็นก็น่าจะได้ประมาณสามวัน ถ้ามันจะเหลือถึงอะนะ เพราะมันอร่อยมาก มันอาจจะเหลือไม่ถึงก็ได้ ชิม นี่ นี่ เห็นไหม ซอสลาวามันจะหนึบหนับอย่างนี้ หอมมากๆเลยนะ หอมใบเตยมากๆ เพราะใบเตยเราคั้นสดไง อืม นะคะ ตอนนี้ความหวานที่เราได้ เราจะได้มาจากตัวเกรสที่เป็นน้ำตาลเราทำ ตัวเค้ก และซอส อ่า มะพร้าวอ่อนเนี่ย กบทำแบบหวานน้อยนะ เราใช้เกรสชดเชยกัน อืม ตัวซอสมีความหอม หอมน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ นัวกะทิ แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวอ่อนด้วย ตัวเค้กเนี่ยนุ่มมาก หอมกลิ่นใบเตย อย่าลืมนะ อัมพวา กะทิอัมพวา เนื้อแท้มันดี อู้